ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ดูไลฟ์สดกฤษดานะคะ วันนี้เรามาใน 2 แบรนด์ด้วยกันนะคะ ก็ยกสูงทั้งคู่เนาะคันแรกก่อนละกันลูกค้าหลายๆ คนถามหารถกระบะ 4 ประตู Mitsubishi Triton ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทละกันไม่เกิน 6,000 บาทนะคะคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็ เป็นเครื่องเบนซินเนี่ยมีสัญลักษณ์ตัว Mitsubishi ตรงกลางข้างหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับรังผึ้งเนาะมีไฟหน้าไฟหน้าดูนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยคันนี้ยกสูงมานิดนึง คันนี้เป็นตัวเครื่อง 2.4 นะคะ double cab นะปี 13 ตัวนี้ติด CNG จากศูนย์เลยนะคะ คุณลูกค้าดูยางยังเหมือนของใหม่อยู่ ดอกยังลึกอยู่เลย ลูกค้าใช้ไปได้ยาวๆเลยนะคะคันนี้มีไฟข้างไฟข้างจะอยู่ด้านนี้นะคะ กระจกข้างนะเป็นโครเมียมนะคะ ไม่ได้สีเดียวกับตัวรถนะเป็นโครเมียมนะคะคันนี้ที่เปิดประตูก็เหมือนกันนี่ โครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ นี่บันไดข้างนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าขึ้นลงไม่สะดวกนะคะ ยิ่งตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ บอกไว้ก่อนว่าบันไดข้างช่วยได้นะคะ ดูยังไงว่าติดแก๊ส CNG จากศูนย์นะคะนี่ เป๊ะเป๊ะตรงนี้เลย ตัวนี้เขาทำเป็น ตีโป่งขึ้นมาให้เป็นถังแก๊สนะคะ ครอบถังแก๊สเอาไว้เนาะกระบะด้านหลังอาจจะใส่ของได้น้อยหน่อย แต่ก็เป็นปกติของรุ่นนี้นะคะ ที่ด้านหลังอาจจะน้อยนิดนึง สภาพยังเดิมๆอยู่เลยเนี่ยด้านหลัง ส่วนมากแล้วอันเนี้ยบอกไว้ก่อนว่ารับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นอะไรมันเป็นสลิงแบบเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ย มันจะไม่ใช่ตัวเหล็กที่มันต่อพับสองอันขึ้นมา เพราะว่าอันนี้มันจะรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ดูได้เลยว่าไม่ได้เคยบรรทุกหนัก ร่องยังชัดเหมือนเดิมไม่มีหักงอบี้แบนอะไรอย่างนี้ไม่มีเห็นไหมคะว่ารถคันนี้ยังเดิมๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในต่อเนาะพอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยคือเห็นไหมคะไล่มาจากด้านประตูเลยจะเป็นเทาตัดดำนิดหน่อยนะคะ เป็นสีออก two-tone นะคะคอนโซลด้านหน้า ซึ่งคอนโซลด้านหน้าจะค่อนข้างที่จะ แคบออกมานิดนึงเนาะเพื่อให้แบบว่ามองได้ใกล้มองได้ระยะไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่มีที่วางของมีช่องเก็บของพร้อม มีจอนะ นี่มีเครื่องเล่น CD MP3 นี่มีครบทุกอย่างทุกอัน นี่ที่วางของวางแก้วน้ำคือเขาทำมาครบจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดี บอกไว้ก่อนว่าจัดได้เต็มนะคะ ต่อกันที่เบาะเนาะเบาะเห็นไหมคะเบาะสีดำเบาะหนังด้วยนี่ บอกไว้ก่อนรถคันนี้แทบจะไม่เคยใช้เลยคุณลูกค้าดูเบาะเหมือนใหม่มากไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง สภาพยังเหมือนของใหม่มากๆพรมเพลิมไม่ค่อยได้ชงได้ใช้อะไรเลยไปอีกสักคันหนึ่งคันนี้หลายๆคน ถามหาบ่อยๆ เป็น Isuzu 2.5 ตัวนี้เป็น X-Series ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะจ๊ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ตีให้ประมาณ 7,000 ละกัน 7,000 กว่าบาทนะคันนี้ถูกใจสายซิ่งหน่อยๆ เพราะว่าตัวนี้ X Series มันแต่งพิเศษมาจากศูนย์อยู่แล้วนะจ๊ะ X Series ดูได้ง่ายตรงนี้ คาดมาเลย แล้วไฟเป็นไฟ เขาเรียกอะไรนะข้าวหลามตัดหรือเปล่า นี่ไฟข้าวหลามตัดนะคะ ตัดขอบโครเมียม ดูเท่ไปอีกอย่างหนึ่งนะ ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ แล้วตัวด้านหน้าเป็นโลโก้สีแดงนะคะ ดูล้อดูยางนี่ บอกได้คำเดียวเลยลูกค้า ได้ไป คุ้มจัดๆนะจ๊ะ ล้อแต่งด้วย นี่เพจ Hi-Lander ด้านข้างเพื่อบอกว่านี่ฉันรุ่นนี้นะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างโครเมียมนะคะ นี่มีไฟ ข้างอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวนี้ด้ามที่เปิดคือเท่มากเลยอะเหมือน Transformer นิดๆอะ ออกแบบมานะคะ เป็นแดงตัดโครเมียมนิดนึงนะอันนี้มี บันไดข้างให้คุณลูกค้าได้ขึ้นลงสะดวกนะคะ ส่วนมากยกสูงก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ให้คุณลูกค้าได้ขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ คันนี้มีกล้องหลังด้วย นี่มีกล้องหลังด้วย เดี๋ยวพาไปดูด้านในรถต่อนะคะ คุณลูกค้าไป ดูก่อนเห็นไหมคะ ด้านในบอกเลยว่าสวยมาก เพราะว่านี่มันมีตัดเทาแดงนะคะ แล้วตรงที่เป็นแดงเนี่ยเป็นผ้าด้วยนะ ลูกค้าคุณลูกค้าตัดเป็นผ้าด้วยนะอ่ะเดี๋ยวดูเบาะด้านในก่อนเบาะด้านในนี่ก็เป็น ดำแดงตัดกันนะคะ ขอบนอกจะเป็นสีดำเนาะแล้วก็ข้างในจะเป็นสีแดงนะคะ นี่มีจอนะคะ เรียบร้อยเนาะตัว Isuzu เขาออปชั่นค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ ด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะ ขยับขึ้นมานิดนึงก็ได้ ด้านหลังก็กว้างอยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงบ่าย ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ